สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องของ Independent Life การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ยังคงเก็บรักษาพลังงานดีๆ และอารมณ์ดีๆไว้กับตัวเราอยู่หรือเปล่า เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่เราเก็บรักษาพลังงานดีๆเอาไว้นะคะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาตัวเราเช่นกันนะคะ วันนี้จะชวนมาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าอภินิหาร สาม เดือน ภายใน สาม เดือนนี้นะคะ เราจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลือกไพ่เลยค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณตอนนี้กันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น Nine of Cups อืม Ace of Pentacles Strength และก็ Five of Wands เรามาดูพลังงานของคุณนะตอนนี้กันก่อนนะคะ พลังงานดีขึ้นนะ แต่ว่าถามว่าทำงานเหนื่อยทำงานหนักไหม ใช่ค่ะ คนที่ยังมีงานทำนะคะ ก็ยังต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองอยู่นะคะ พึ่งพาอาศัยคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากสำหรับคุณนะ แต่ว่าถามว่าแล้วคุณทำงานด้วยตัวของคุณเองเนี่ย คุณมีความสุขไหม ใช่ค่ะ คุณผ่านพ้นอุปสรรค ผ่านพ้นปัญหาอะไรต่างๆได้ด้วยตัวของคุณเองทำให้คุณมีความสุขแล้วก็ความภูมิใจในตัวเองนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าพลังงานของไพ่ที่ขึ้นมานะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดีทุกใบเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณเก็บรักษาพลังงานดีๆเอาไว้แบบนี้ตลอดไปนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามาได้เมื่อเรามีพลังงานที่ดีนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าแล้วอีกภายในสามเดือนนี้เราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไรกันบ้างนะคะ ส่งจิตมานะคะ เดี๋ยวเราจะจับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ใบแรกได้เป็น King of Cups เป็นความสุขทางใจนะคะ อืม แล้วก็ Six of Wands ด้านการงานก็ขึ้นมานะคะ ทำงานแล้วมีความสุขเนาะ นี่ Page of Wands เป็นการเริ่มต้นหรือว่าเป็นกิจการอะไรของตัวเองนะคะ มันอาจจะไม่ได้ใหญ่โต แต่ว่าถามว่าเป็นความสุขไหม ความสุขทางใจนะคะ มาอันดับแรกเลย แล้วก็ The Chariot เรามาดูนะคะ สิ่งที่ภายในสามเดือนนี้นะคะ จะมีพลังงานดีๆที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงนะ ถามว่าต้องทำงานหนักเหมือนเดิมไหม ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ คุณเป็นนักสู้นะ ถามว่า งานมันอาจจะไม่ได้หนักเท่าเดิมนะเพียงแต่ว่าคุณเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งไง ไม่ย่อท้อแล้วก็ไม่อยู่นิ่งนะคะคุณเรียนรู้ทุกอย่างแล้วก็ทำงานทุกอย่างเพราะฉะนั้นถามว่าคุณทำงานหนักไหมจริงๆคุณก็หนักทำงานหนักอย่างมีความสุขอ่ะอืมคุณอยากจะทำอ่ะเพราะว่าเพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้แล้วก็ไม่ชอบอยู่นิ่งกับที่ไงคะและสิ่งที่คุณทำนะคะก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะถ้าใครที่มีลูกน้องลูกน้องก็จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็ขยันอดทนด้วยนะคะส่วนใครที่มีลูกมีหลานลูกหลานก็สามารถที่จะดูแลคุณได้นะคะแล้วก็ เรามาดูนะคะอีกสามเดือนข้างหน้านะคะคุณจะมีความสุขทางใจนะความสุขทางใจจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งนะคะความพร้อมทั้งเรื่องของด้านเศรษฐกิจการเงินนะคะภายในครอบครัวการงานก็ทุกอย่างมันสามารถที่จะมันมัน มันสามารถที่จะเดินได้ด้วยตัวของมันเองแล้วนะคะเพราะนั้นเนี่ยคุณก็จะมีความสุขทางใจแล้วก็นั่งชิลๆได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณกังวลเรื่องอะไรอยู่นะคะก็อย่าวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วในที่สุดเนี่ยคุณก็สามารถที่จะมีความสุขได้มีความเพียบพร้อมได้ทั้งการเงินการงานนะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าสามเดือนข้างหน้านะคะคุณประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูไพ่อีกหนึ่งใบมีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมนะคะ Ace of Wands ไพ่จะบอกว่าอย่าปิดกั้นตัวเองนะแล้วก็อย่าดูถูกตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าคุณต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะคะอย่าคิดอย่าหวังว่าจะพึ่งใครนะคะเพราะว่าถ้าคุณคิดที่จะพึ่งพาอาศัยคนอื่นเนี่ยบางทีมันก็อุปสรรคมันจะเยอะปัญหามันจะเพิ่มขึ้นนะ อาศัยพึ่งพาอาศัยตัวเองนะคะแล้วสิ่งต่างๆนะคะก็จะเกิดขึ้นได้ไพ่ขอเตือนนะคะอย่าปิดกั้นโอกาสที่ดีกับตัวเองแล้วก็อย่าเอาพลังงานลบนะคะมาใส่ตัวเองนะคะถ้าเรามีพลังงานลบเยอะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกสามเดือนข้างหน้านะคะขอให้คุณรักษาพลังงานที่ดีเอาไว้นะคะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ต่อไปนะคะมาถึงคนที่เลือกหมายเลขสองแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานณวันนี้ของคุณกันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น Ace of Cups อืม Ace of Pentacles The Emperor แล้วก็ Ten of Wands ณตอนนี้นะคะเรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะใครที่รู้สึกว่าเออแบกภาระอะไรหนักนะแล้วก็ เหมือนกับตอนนี้เราแบกภาระแบกหน้าที่แบกความรับผิดชอบอะไรไว้คนเดียวหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่แบบ ตอนนี้ อยู่ในสภาวะที่ต้องสู้เป็นนักสู้เลยล่ะเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็มีกำลังพละกำลังเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยเอาไปไว้กับเรื่องของหน้าที่การงานความรับผิดชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานภายนอกนอกบ้านในบ้านอะไรต่างๆมันเหมือนกับว่าณตอนนี้คุณต้องทำคนเดียวนะอืมมันเป็นมันเป็นพลังงานของการที่ต้อง ต้องพึ่งพาตัวเองมากๆเลย แล้วก็ต้องแบบรับผิดชอบหน้าที่อะไรต่างๆเยอะมากๆเนาะถามว่าแล้วเป็นยังไงดีไหมเพราะว่าคนอื่นอ่ะอาจจะทำได้แล้วมันไม่ดีเท่ากับสิ่งที่คุณทำไง บางทีบางเรื่องนะคะ คุณทำได้แต่คนอื่นไม่สามารถทำได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้คุณภูมิใจแหละว่าอย่างน้อยอ่ะเราก็ยังมีงานให้ทำเนาะแล้วดูนะคะ มันเหมือนกับว่ามีพลังงานของการที่เพิ่งจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ บางคนนะคะ อาจจะเริ่มต้นกิจการใหม่ๆ เริ่มลงมือทำอะไรที่มันแปลกใหม่ไปกว่าเดิม มีความคิดสร้างสรรค์ใส่จินตนาการใส่อะไรเข้าไปศิลปะดนตรีหรือความสวยความงามอะไรเพิ่มเติมเข้าไป เป็นเรื่องที่ดีนะ แล้วก็เป็นงานที่คุณสามารถทำได้ เราทำได้คนอื่นเลียนแบบไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ถึงแม้ว่าอาจช่วงแรกๆอาจจะเป็นอะไรที่เหมือนต้องเหนื่อยเยอะกว่าคนอื่นนะ แต่เชื่อเถอะว่าความเหนื่อยของคุณนะคะ ยังไงให้เก็บรักษาพลังงานดีๆเอาไว้นะคะ ความเหนื่อยของคุณอะไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวผลลัพธ์อะที่จะตอบแทนมา ย่อมคุ้มค่าแน่ๆนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วอีกสามเดือนข้างหน้านะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีขึ้นนะคะ ให้คุณส่งจิตมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ อืม ใบแรกนะคะได้ Three of Wands อืม Strength Ace of Swords แล้วก็ Ten of Swords เรามาดูกันนะคะว่าถ้าภายในอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยถามว่าสิ่งที่คุณทำจะประสบความสำเร็จอย่างที่ใจคุณต้องการหรือไม่นะคะณตอนนี้นะ ขอให้คุณรักษาพลังงานที่ดีเอาไว้ก่อนนะมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วอย่างที่ใจคุณต้องการก็จริงนะแต่ว่าเมื่อใดก็ตามนะคะอย่างที่บอกว่าคุณเป็นนักสู้นะแล้วก็ทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองนะคะฝ่าฟันทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองจริงๆแหละนะคะเนี่ยเพราะว่าพลังงานของการที่ คนอื่นทำแทนไม่ได้อะมันเหมือนเป็นความสามารถเฉพาะตัวด้วยคนอื่นก็เลียนแบบไม่ได้ประมาณนั้นนะเป็นคนที่ทำอะไรได้หลายๆอย่างแล้วก็เรียนรู้อะไรได้หลายๆอย่างด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามถึงว่าภายในสามเดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีไหมณตอนนี้อาจจะยัง ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะ อืม ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าหนึ่งนะอย่าดูถูกตัวเองนะคะเก็บรักษาพลังงานดีๆเอาไว้แล้วก็อย่าเอาอารมณ์ที่มันไม่ดีความโกรธความเกลียดความวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยให้เอาออกไปเลยนะทุกสิ่งทุกอย่าง จะสมหวังจะผิดหวังหรืออะไรต่างๆยิ้มสู้นะคะแล้วก็คิดว่ามันก็คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตที่เราเจอแล้วนะคะขอให้คุณเคลียร์พลังงานที่มันไม่ดีออกไปนะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูไพ่อีกหนึ่งใบนะคะจะมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมนะคะ อืม Five of Cups จริงๆด้วยไพ่ขอแนะนำนะคะ คุณกองนี้นะ อย่าไปวิตกกังวล อย่าท้อแท้ อย่าซึมเศร้านะคะ อะไรต่างๆที่มันผ่านมาแล้วนะ ถือว่าเป็นบทเรียนนะคะ แล้วก็ทำวันนี้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะ บางคนบอกว่าทำหน้าที่ดีแล้วหนักแล้วอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ ดีแล้วหนักแล้ว แต่อย่าลืมนะคะว่าก็ต้องดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ดูแลจิตใจของตัวเองด้วยนะคะ อย่าเผลอคิดว่าทำไมจะต้องเป็นเรา ทำไมจะต้องเป็นหน้าที่ของเรา หรือว่าทำดีแล้วทำไมไม่ได้ดี อย่าคิดแบบนั้น อย่าเผลอคิดแบบนั้นเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่มันไม่ดีเลยนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ขอให้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อย่างน้อยเราก็ยังมีลมหายใจนะคะ อย่าท้อแท้ อย่าหดหู่นะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสามนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น Queen of Wands อืม Six of Swords Nine of Swords ใครกำลังวิตกกังวลเครียดเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่านี่ The Hangman ตอนนี้นะพลังงานของคุณนะคะ ถามว่าจริงๆเป็นเรื่องของการงานที่โดดเด่นนะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะ ความเครียดความวิตกกังวล หรือว่าความฟุ้งซ่านหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นพลังงานลบนะทำให้จิตตกเนี่ยนะตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า เนี่ยคุณดูพลังงานของคุณนะ เหมือนกับว่าคุณกำลังคิดอะไรแล้วกลุ้มใจอะหาทางออกไม่ได้นะคะ มันมีความเหมือนกับวิตกกังวลน่ะ เป็นพลังงานนะตอนนี้นะ อืมหาทางออกไม่ได้ ใช่พลังงานของคุณหรือเปล่านะตอนนี้นะ ถ้าใช่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะว่า แล้วอีกสามเดือนข้างหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอะไรบ้างนะคะ ส่งจิตมานะคะ เดี๋ยวเราจะจับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ อืม Page of Wands Three of Wands The Lover อืม แล้วก็ The World ถ้าถามว่า อืม ดูสิ มีพลังงานของความอกหัก ผิดหวัง เรื่องอะไร เรื่องความรักหรือเปล่า หรือว่าคุณกำลังผิดหวังในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าผิดหวังในเรื่องอะไรมาเนี่ย เพราะว่าอย่างที่บอกเลยอะ เพราะว่ามันมีพลังงานของความ ของอารมณ์ที่มันไม่ดีอะ วิตกกังวล อืม เครียด คิดหาทางออกไม่ได้ อะไรประมาณนี้ ตอนนี้พลังงานของคุณค่อนข้างจะเป็นลบอยู่ใช่ไหมมันเหมือนกับว่าคุณกำลังฝ่าฟันอุปสรรค หรือว่าฝ่าฟันความคิดลบของคุณ หรือว่ากำลังพยายามที่จะลุกขึ้นมาสู้ต่อ อืม คุณอาจจะกำลังผิดหวังเรื่องอะไรอยู่ กำลังลุกขึ้นมาสู้ต่อใช่ไหม ถ้าใช่นะคะ ก็ยินดีด้วยนะ เพราะว่าคนทุกคนน่ะล้มได้ ก็ต้องลุกให้ได้นะ ไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไรมาก็ตามนะคะ วันนี้คุณต้องยิ้มแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองนะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมา เป็น The World อย่างที่บอกเลยนะ คุณต้องขอบคุณกำลังใจของตัวเองด้วยนะคะ ที่คุณไม่ว่าจะเจออะไรมาต่างๆนะ คุณไม่ท้อแท้นะ มีท้อได้ แต่ว่าก็ไม่ถอยนะ ลุกขึ้นมาสู้ แล้วในที่สุดนะคะ ในชีวิตคุณจะเจอ The World ก็คือสิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับคุณนะ สิ่งอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย บางทีอ่ะ มันก็ต้องโยนทิ้งไปบ้างนะ เมื่อคุณเติมเต็มพลังงานที่ดีแล้วนะคะ สิ่งดีๆรอบตัวคุณน่ะ ก็จะเข้ามาหาตัวคุณเป็น The World เลยนะคะ แล้วภายใน สาม เดือนข้างหน้านะคะ รับรองว่ายังไงคุณก็ต้องเจอสิ่งที่ดีขึ้นสำหรับคุณแน่ๆนะ อย่าลืมนะคะ พลังงานลบทิ้งเลยนะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูไพ่อีกหนึ่งใบนะคะ ว่ามีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมนะคะ อืม Ace of Pentacles การเงินขึ้นมาแล้วนะ เป็น The World จริงๆ แล้วก็การเงินขึ้นมานะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะ แต่อย่างเดียวนะคะ ขอให้คุณอย่าเอาสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ไม่ว่าคุณจะผิดหวังเรื่องอะไร ไม่สมหวังเรื่องอะไรมาต่างๆนะคะ พลังงานลบอารมณ์ที่มันไม่ดีต่างๆเหล่านั้น ทิ้งไปนะ แล้วเตรียมรับสิ่งที่ดีขึ้นในชีวิตของคุณนะ ดีขึ้นแน่ๆ ทั้งเรื่องของการงานด้วย การเงินด้วย และถ้าใครที่มีความอกหักอยู่ คุณก็อาจจะได้เจอคนที่ดีขึ้นนะ แล้วก็เหมาะสมสำหรับคุณด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ